ค่ะหลังจากนำชมของกลางอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนการแถลงข่าวในวันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอน โดยท่านจะมีท่านผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการยืนอยู่ด้านหลังและท่านรองผู้บังคับการแต่ละจังหวัดก็จะยืนประจำโต๊ะ การปฏิบัติในวันนี้นะคะท่าน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะคะ ท่านรองผบตร
ไม่ใส่ถุงมือด้วย
เอาไมค์ให้ ทางลพบุรีนะครับ ลพบุรี
พอแจ้งมา พอแจ้งมาเสร็จก็ชุดสืบสวน อมตก็เข้าไปตรวจค้น พบอาวุธปืน เอ เค สามสิบสามกระสุนปืนทั้งหมดสี่สิบแปดนัดพอสี่
หาที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนของ ภาพรวมทั่วประเทศนะครับก็จะมี พื้นที่ต่างๆที่มีการแข่งขันสูงที่เราได้สืบสวนมาก็ประมาณสามร้อย แปดสิบสองพื้นที่นะครับซึ่งทางภาคหนึ่งก็ยังถือว่าก็ยิงไม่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 มากเท่าไหร่นะครับก็ประมาณสิบพื้นที่นะครับซึ่งจะเป็นหนักที่ภาคเก้าภาคแปดภาคเจ็ดนะครับซึ่งภาคสองนะครับที่จะมีพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงซึ่งเราก็ระวังแต่ทุกพื้นที่มีหมดนะครับมีมากมีน้อยนะครับแต่ว่าทาง ภาคหนึ่งเองก็สามารถระดมกวาดล้างอาชญากรรมได้จำนวนมากนะครับก็เลยมาที่มาร่วมแถลงข่าวด้วยครับ นะครับเราก็ดูการแต่ว่าที่การข่าวที่เราถือว่าเป็นพื้นที่ ที่จับตาพิเศษก็จะมีของนนทบุรีของสระบุรีนะครับลพบุรีนะครับ
จากการข่าวเราเนี่ยครับพบว่า มีจะมีการใช้ความรุนแรงในสามพื้นที่นี้ใช่ไหมครับหรือว่าเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
คือการแข่งขันสูงนะครับอาจจะมีความผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับอาจจะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรต่างๆนะครับเมื่อมีการแข่งขันสูงเนี่ยก็คิดว่าอาจจะ มีโอกาสที่จะทำผิดกฎหมายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำลายป้ายอะไรต่างๆนะครับหรือว่า ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับหรืออาจจะมี ถึงขั้นจะมีประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายหรือไม่นี่เราก็ไม่ประมาทนะครับก็จะมีชุดหาข่าวแล้วก็ชุดป้องกันปราบปรามนะครับในทุกพื้นที่ครับ
ได้มีการกำชับอะไรเป็นพิเศษกับทางตำรวจในทุกพื้นที่บ้างไหมครับ
วันนี้ก็มีการกำชับและให้ท่านผู้ช่วยสราวุธนะครับเรียกประชุมฝ่ายความมั่นคงทุกพื้นที่ว่าให้ช่วยติดตามเพราะช่วงนี้ถือว่าใกล้แล้วอีกไม่กี่วันก็จะมีการเลือกตั้งแล้วก็ขอให้ถือว่าเป็น ช่วงไฮไลท์ที่เราจะต้องติดตามโดยเฉพาะการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างอื่นด้วยนะครับเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงการวางตัวเป็นกลางของเจ้าที่ตำรวจนะครับอะไรต่างๆนะครับ